อย่างเมื่อวานที่มีการแซวกันว่าผมเดือดเดือดเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการเอาไป ลง ข่าว
ครับ
พาดหัวไม้ต่างๆว่าชกได้ชกแล้วเนี่ยนะครับ
จริงๆมันเป็นยังไงอธิบายสักที
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพหลังไมค์
ครับ
หมายว่าผมเองสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ <coughs> เดินออกจากห้องแถลงข่าวนะครับ ขณะที่เดินนะก็มีน้องเสียงน้องคนหนึ่งน่าจะเป็นนักข่าวผมก็ได้ไม่หันไปมองนะเขาก็ถามว่าพี่หมอ น่าจะมีความคุ้นชินกันพอสมควรพี่หมอเดือดระดับไหน มันเป็นคำถาม เดือดระดับไหน ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากคำว่าเดือดระดับไหนเนี่ยมันมา เป็นการต้องการทราบระดับความเดือด ผมก็เพียงแต่บอกเดือดระดับว่าถ้าชกได้เนี่ยชกกันแล้ว ไม่ได้หมายความว่าจะไปชกอะไรใครที่ไหน
<laughs> คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพ
ก็ต้องขออภัย เพื่อเปรียบให้เทียบว่าการเดือดมันเดือดระดับไหนซึ่ง ผมเองก็บอกว่าผมไม่ได้ ติดใจนะผมให้อภัย แม้เดือดระดับนี้ผมก็ให้อภัยผมไม่ได้ติดใจอะไรเลยเพียงแต่ว่าเวลาการนำเสนอของสื่อเนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนไป
ครับ
ผมเองก็ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเพราะว่า มันจะทำให้ผมเข้าใจเขาเข้าใจผมผิดว่าผมเนี่ย อารมณ์ร้อน
ใช้ความรุนแรง
จะใช้ความแรงไม่ใช่ก็เห็นใจเยาวชนไม่ใช่เพียงเปรียบเทียบระดับความเดือดให้เห็นภาพว่ามันเดือดระดับไหนนั่นเอง
แต่ว่าไม่ได้ว่าจะทำจริง
เพราะว่า ไม่ได้หมายความอย่างนั้น
คือเข้าใจว่าผู้สื่อข่าวเมื่อวานก็คงเห็นอารมณ์เห็นการใช้คำพูดบนเวทีที่คุณหมอแถลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เลยโหทำไมวันนี้แบบไม่เคยผมสัมภาษณ์คุณหมอมาตั้งหลายครั้ง
ครับ
ผมก็ไม่เคยได้ยินคุณหมอพูดขนาดนี้เหมือนกัน ผู้สื่อข่าวในงานเมื่อวานพอพี่หมอบอกว่าชกได้ชกแล้วเนี่ยหูยทุกคนถอนหายใจ
ครับ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าจะเอาไปลงข่าว
แล้วตกใจ ไม่คือ
จริงๆผมเพียงแต่เปรียบเทียบไปเห็นเฉยๆนะครับไม่ได้
ไม่รู้นะไม่รู้ผมคิดถูกหรือเปล่าผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องกับผู้พันปุ่น มันอาจจะเป็นอารมณ์สะสมกับแรงกดดันที่คุณหมอกำลังแบกรับอยู่ขณะนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ก็ไม่ถือว่าเป็น เรื่อง รุนแรงอะไรมากมายนักแหละครับจะสะสมหรือไม่เนี่ยผมก็ไม่ได้ตอบตัวเองอย่างนั้นนะ คือสถานการณ์เหตุการณ์มันก็เป็นมาเรื่อยๆแหละก็พอรับได้คุยได้ ผมเองเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและความเป็นไปได้นะครับถึงแม้เราจะโดนมาอย่างไรมากมายเนี่ยเราก็พยายาม ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาในทางการเมืองอะนะ ทิศทางทางการเมืองวิธีการแสดงออกทางการเมืองมันก็แล้วแต่ว่าใครสามารถที่จะทำอะไรได้ตัวเองมีจุดเด่น ตัวเองได้รับความนิยมมามากมายที่สุดเขาก็ทำกัน นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ติดใจแม้เพียงผมบอกว่าผมได้เจอมาหลายครั้ง กับตัวเองเช่น ไปดีเบตที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับของคุณจอมขวัญเนี่ย ก็มีซีนหนึ่งที่เข้ามากระแทกผมตรงๆนะครับจนกระทั่งให้มีผลมากเลยนะว่าคุณไม่ชัดเจน ไปเอามติพรรคอะไรต่างๆเนี่ยผมเองเนี่ย โดนมาจุดนั้นเนี่ยก็หนักนะ จุดนั้นน่าจะโกรธมากกว่าแต่ผมก็พยายามที่จะระงับแล้วก็ตอบโต้ไป พอประมาณว่า ไปกล่าวอ้างไปเป็นมาตรฐานอภิสมอภิสิทธิ์ไปกล่าวถึงบุคคลอื่นเนี่ยผมก็เฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้แล้ว อันนั้นนะผมเองก็ค่อนข้างจะเห็นภาพอย่างนี้แล้วก็หลายๆเวทีด้วย เพื่อไทยของผมเนี่ยไปดีเบตก็เจออย่างนี้ตลอด ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาต้องการอะไร แต่แน่นอน
คือถ้าเป็นคำถามจากพิธีกรถ้าเป็นคำถามจากผู้สื่อข่าวแรงๆอันเนี้ยคุณหมอเจอมาเยอะไม่มีปัญหา
คือ เรื่องคำถามผมไม่ได้ติดใจมากนะ เรื่องเนื้อหาสาระคำถามเนี่ย เป็นเรื่องรองเลยแต่ผมติดใจเรื่องความเป็นคนใน ความเป็นคนในหมายความว่าไงหมายความว่าคุณเป็นคนที่นั่ง พิจารณาร่าง MOU อยู่ด้วยกัน มีการเสนอมีอะไรต่างๆข้อเสนอถ้าคุณคิดว่าดีทำไมไม่พูดในที่วงประชุมอ่ะ ทำไมพูดจน8พรรคว่าเอ๊ะเราไปเสนออย่างนี้ดีไหมเพื่อให้พี่น้องประชาชนเขามีความมั่นใจเราจะได้ป้องกันเผด็จการ ไม่พูดแม้แต่คำเดียว แล้วไปถามขณะที่ทุกอย่างจบแล้ว มันอันนี้แหละผมถือว่าเป็นมารยาทผมติดใจเรื่องแค่นี้ ก็เพียงแต่บอกว่า ตอนที่ลงจากเวทีผมก็ยังต้องพูดกับเขาเลยเจอปุ๊บผมก็บอกเฮ้ย คุณจะเป็นสื่อหรือจะเป็น แคนดิเดตของพรรคที่มาจัดร่วมตั้งรัฐบาลร่วมกัน หน้าเขาเสียนะ แล้วไม่ใกล้ผมเลยต้องมากินข้าวเนี่ยมันได้มาใกล้กันเลย
คุณหมอพูดในอารมณ์ไหน คือน้ำเสียงเป็นยังไง
ก็อารมณ์เตือนนะฮะอารมณ์เตือน
แต่ไม่ใช่ในเชิงหยอกล้อพูดเล่นคือเตือนด้วยความจริงจังเลยนะ
เลยผมชี้หน้าเลยบอกว่า ลักษณะอย่างนี้ไม่ดีนะ จะเป็นสื่อหรือจะเป็นผู้ที่มาร่วม ทำ MOU เพื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
ครับ
เขาก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะผมว่าน้องแรงไปหรือเปล่า เพราะตอนจะกลับผมยังไม่ตบไหล่เขาบอกเฮ้ยให้กำลังใจ
อ๋อ
อันนี้ผมไม่มีประเด็นเลยนะก็จบไปเพียงแต่ว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นจังหวะ ที่ไปออกรายการของข่าวสดอ่ะ
ครับ
มันมีคำถามของน้องมานั่นเองผมก็เลย recall เรื่องนี้มาว่ามันจะตอบน้องเขาก็ recall ให้ฟังว่าภาพคำถามอย่างนี้ผมถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมันควรจะจบแค่นั้นอ่ะ เพราะคุณหญิงเอง
เพราะด้วยความเป็นคนในอย่างที่บอก
คุณหญิงเองก็พูดดีมากนะแล้วคุณหญิงก็ขออภัยแล้วผมก็จบแล้ว แต่สิ่งที่ผม รับไม่ได้เนี่ยก็คือที่เขาไปโพสต์ใส่ร้ายผม ไม่เป็นลูกผู้ชายพูดลับหลัง งัวเงียขึ้นมาพูด ไปรับแรงกดดันไปรับรีบใครมาหรือเปล่าอันนี้ที่ผมรับไม่ได้จริง ก็เลยก็จำเป็นต้องมาบอกให้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงแต่ทุกอย่างมันจบแล้วล่ะผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
ครับ